สวัสดีครับสำหรับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีเมถุนนะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับที่กำลังจะมาถึงเราลองมาเช็คดวงชะตากันนิดนึงครับว่า สำหรับเมถุนเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานนะครับความรักสุขภาพรวมไปถึงการเดินทางเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับ เรามาดูใบแรกกันก่อนนะครับไพ่การเงิน โอ้โห ก็เป็นเพจนะครับเป็นเพจถือดาบ ดาบเนี่ยมันหมายถึง อุปสรรคแต่เพจเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างมีกำลังนะครับเดือนนี้นะครับเดือนนี้ก็เชื่อว่า พื้นฐานเรื่องของการเงินเนี่ยของคนที่เกิดในราศีเมถุนเนี่ยยังไม่ถึงกับลำบากนะครับแต่ก็อาจจะมีเรื่อง ใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนนี้นะครับก็ ระมัดระวังกับสิ่งที่ จ่ายออกไปกับสิ่งที่มันไม่ค่อยจำเป็นนะครับเดือนนี้นะครับสำหรับราศีเมถุนเนี่ยอาจจะมีเรื่องการตัดสินใจในการใช้เงินก้อนนะครับ ต้องบริหารต้องจัดการดีๆนิดนึงนะครับถึงไพ่มันจะดีในความเป็นเพจมีกำลังแต่มีดาบอยู่เป็นอุปสรรคนะครับ ก็ถือว่า เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่เราต้องแก้ไขอยู่บ้างในช่วงเดือนนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องตัดสินใจในเรื่องของการใช้จ่ายเงินบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับก็แต่ถ้ามองในเรื่องพื้นฐานการเงินเนี่ยก็ยังไม่ถึงกับลำบากยังมีกินมีใช้จ่ายได้ยังไม่ขาดมือแต่ อาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนิดนึงในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็ถือว่ายังดีอยู่ครับแต่มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับก็พยายามบริหารให้ดีๆก็รับรองได้ว่าเดือนนี้ก็ผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ คราวนี้เรามาดูการงานกันบ้าง โอ้โห งานดูจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ5เหรียญก็ ช่วงมิถุนายนนี้นะครับสำหรับเมถุนเนี่ยการงานไม่ค่อยดีถ้าเป็น5เหรียญ มันทำอะไรมันก็ ไม่ค่อยดีไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับปัญหาจุกจุกจิกจิกในการทำงานเบื่อจำทนกับคนรอบข้างนะครับเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ทำงานแล้วนะครับในบางท่านนะไม่ได้บอกว่าทุกคนอาจจะไม่มีความสุขนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งกังวลนะครับเพราะว่านี่คือหนึ่งองค์ประกอบของพื้นฐานดวงนะครับถ้า อีกหลายๆองค์ประกอบมันดีนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้ามองในเรื่องของราศี เมถุนอย่างเดียวเนี่ย เดือนนี้เหนื่อยนิดนึงกับเรื่องของการงานกับคนรอบข้างกับหัวหน้างานหรือกับงานที่กำลังทำอยู่อาจจะทำให้เกิดปัญหาเบื่อหน่ายท้อแท้แต่ก็ต้องทำนะครับเดือนนี้ดูแล้วยังไม่ค่อยราบรื่นครับในเรื่องของการทำงานยังเหนื่อยลำบากมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่เสมอครับเดือนนี้แต่ไม่เป็นไรการงานไม่ดีมากก็จริงแต่ว่าเงินมันก็ไม่ได้ถึงกับลำบากนะครับอาจจะมีการใช้จ่ายเยอะขึ้นแต่ก็ ยังไม่ขาดมือในช่วงเดือนนี้สำหรับการเงินนะครับถึงงานจะไม่ค่อยดีก็ ไม่เป็นไรนะครับมาดูความรักกันบ้าง ความรัก9ไม้เท้านะครับ9ไม้เท้าหมายถึงการหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับเลข9ก็ถึงเป็นเลขที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้ามอง ในเรื่องของพื้นฐานนะครับครอบครัวคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วผมเชื่อว่าเดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนที่ ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับไพ่ออกมาอย่างนี้ก็ยังอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุขนะครับคนที่มีปัญหาก็สามารถแก้ไขในครอบครัวได้นะครับไพ่เก้าไม้เท้านี่ก็อาจจะยังไม่ได้ผลดีกับการหาคู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่โดดเด่นเท่าไหร่กับคนที่ยังไม่มีคู่แต่ก็มีโอกาสอยู่บ้างครับไพ่มันก็ค่อนข้างมีกำลังนะครับแต่ถ้าพูดถึงคนที่มีครอบครัวแล้วเดือนนี้ผมเชื่อว่ายังมีความราบรื่นอยู่ถึงมีปัญหาก็แก้ไขได้ครับ คราวนี้เรามาดู สุขภาพนะครับกับการเดินทางแม่ เมื่อกี้5เหรียญนะครับอันนี้5ถ้วยก็ไม่ดีอีกเช่นเดียวกันแต่เลข5ขึ้นคู่นะครับในชุดนี้ เท่าที่ผมเคยศึกษามาเนี่ยมีคนบอกว่าอาจารย์เคยบอกว่านะครับถ้าเป็นเลขเดียวขึ้นมาคู่กันเนี่ยเมื่อมันผ่านสิ่งที่ไม่ดีไปแล้วเนี่ยมันจะดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ก็ อาจจะเจออะไรเยอะแยะนะครับแต่พอเดือนหน้าไปเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิต เยอะขึ้นนะครับทีนี้เรามามองลงในไพ่ใบนี้ก่อนสุขภาพการเดินทางนะครับ มันเป็นคนเศร้าท้อแท้เบื่อหน่ายสุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของจิตความดันความเครียดปวดหัวนะครับหรือโรคที่มันเป็นแบบเรื้อรังเป็นและหายยากนะครับ การเดินทางเช่นเดียวกันถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็บ่งบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นได้บ้างต้องไม่ประมาทนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องไม่ประมาทนะครับแต่อย่าเพิ่งวิตกกังวลกันไปมากอย่างที่ผมบอกว่าอันนี้เป็นแค่หนึ่งองค์ประกอบของพื้นฐานดวงเท่านั้นเองนะครับเรายังมีดวงของวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดปีชงต่างๆนะครับลัคนา ถ้าอีกหลายๆที่เป็นองค์ประกอบของพื้นฐานดวงเนี่ยมันดีทั้งหมดเนี่ยอันเนี้ยก็แทบจะไม่เกิดผลเลยกับตัวเรานะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมไปดูดวง12ราศีโบราณนะครับว่าเราตกอยู่ในตำแหน่งไหนเราอายุเท่าไหร่แล้วเราตกอยู่ในตำแหน่งไหนและตำแหน่งนั้นเนี่ยมันให้ผลดีหรือว่าร้ายกับตัวเราเพราะมันจะอยู่กับเราไปทั้งปีนะครับอันนั้นค่อนข้างแม่นยำนะครับตำราพรหมชาติเนี่ยไปดูของใครก็ได้ลองไปค้นหาดูนะครับ ก็ถือว่านะครับการเงินใช้ได้นะครับการงานเหนื่อยนะครับความรักดีสุขภาพการเดินทางก็เหนื่อยเช่นเดียวกันในช่วงเดือนนี้นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้คนที่เกิดในราศีเมถุนนะครับมีเงินมีทองใช้ไปตลอดปีและขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆตลอดปีนี้นะครับสำหรับนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ